ครม.อนุมัติแล้วครับเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาท จ่าย 5,000 บาท 3 เดือนครับข่าวนี้แน่นอนแล้วครับผมแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยนะครับรายละเอียดของข่าวไปดูกันเลยนะครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้คาบข่าวมาบ่อยแล้วนะครับครม.นะครับอนุมัติแล้วนะครับเมื่อวันที่ 28 เมษายน 63 นะครับอนุมัติเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ 15,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับรายละเอียดของข่าวไปดูกันเลยนะครับผม ข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับครม.อนุมัติแล้วแจกเกษตรกร 10 ล้านคนให้ 5,000 บาทเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 63 ครับวงเงินโครงการไม่เกิน 150,000 ล้านบาทครับโดยในวันที่ 28 เมษายน นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกรัฐบาลเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเสนอผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ในคราวประชุมครั้งที่ 2/2563 มีใจความสำคัญเกี่ยวกับโครงการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรดังนี้นะครับ โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้กับภาคประชาชนเกษตรกรและผู้ประกอบการซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัวครับ ใจความสำคัญหลักใหญ่ๆมาแล้วครับโดยการจ่ายเงินช่วยเหลือโดยตรงนะครับรายละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายนและกรกฎาคม 2563 นะครับ 3 เดือนก็ 15,000 บาทนะครับผมต่อรายนะครับ โดยนะครับมีกลุ่มเป้าหมายนะครับเป็นเกษตรกรนะครับไม่เกิน 10 ล้านรายนะครับซึ่งประกอบด้วยนะครับกลุ่มที่1นะครับเกษตรกรเป้าหมายกลุ่มแรกได้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรกรมปศุสัตว์และกรมประมงนะครับจำนวน 8.43 ล้านรายนะครับ กลุ่มที่2นะครับเกษตรกรนะครับได้แก่เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนไม่เกิน 1.57 ล้านรายนะครับรวมวงเงินของโครงการทั้ง2กลุ่มนี้นะครับ 150,000 ล้านบาทนะครับผม เรามาดูข้อมูลชัดๆนะครับว่ากลุ่มที่1นั้นนะครับเกษตรกรเป้าหมายกลุ่มแรกได้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์และกรมประมงนะครับข้อมูลในส่วนนี้นะครับน่าจะหมายถึงนะครับกรมส่งเสริมการเกษตรนั่นก็คือสมุดเล่มสีเขียวนะครับสมุดทะเบียนเกษตรกรนะครับที่เข้าใช้งานแอปฟาร์มบุ๊กได้นะครับ ส่วนเกษตรกรนะครับที่ขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์และกรมประมงนะครับก็จะมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะครับอาจมาชนกันกับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือไม่ก็ได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ทั้ง3กรมเลยนะครับผมจำนวน 8.43 ล้านรายนะครับ ส่วนกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มที่เป็นเกษตรกรนะครับที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับจะไม่เกิน 1.57 ล้านรายนะครับเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันอีกทีนะครับว่ากลุ่มนี้คือได้แก่เกษตรกรนะครับที่ขึ้นทะเบียนกับที่ไหนบ้างนะครับผม สรุปข่าวนะครับก็คือครม.อนุมัติแล้วนะครับเมื่อวันที่ 28 เมษายน 63 นะครับเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ 15,000 บาทนะครับโดยมีการจ่ายเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนด้วยกันนะครับได้แก่เดือนพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคม 63 นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับว่ากลุ่มไหนที่จะได้บ้างได้แน่นอนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะติดตามข่าวและคาบข่าวมาบอกพ่อแม่พี่น้องให้ทันทีเลยนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับ Mainy Channel นะครับสวัสดีครับ